ครับ ลงละ ได้เดี๋ยว
รอนักกีฬาจะได้ออกเร็วๆ
ได้พี่ ต่อยติดต่อย
นักกีฬาจะได้ลงอย่างทันใจ
<laughs> คนเดียวเลยเนาะ ดันใต้เหมือนกัน
เอานะครับบ้านของเมืองจันทร์ครับถือว่าโชคดี ได้เข้ามา ทำเต็มที่
จี้น้อยเดียวผมไหนเนาะ โอเคครับตอนนี้ครับ กู้ที่2ของรอบรองชนะเลิศครับบ้านต่อมหนึ่ง ก็ เอาเรือออกไป จุดสตาร์ทแล้วนะครับผม นี่ครับบ้านต่อมหนึ่งนะ สำหรับบ้านต่อมสองนี่ไปล้อแล้วนะฮะ
ไปแล้วนะครับเวลานะครับ เวลาสำคัญ
ต่อมสองคือสันนองเหนียวนะฮะ บ้านต่อมหนึ่ง
หน้าอะไรนะหน้าฝนอันตราย นะครับ เราต้องจัดกิจกรรมให้เสร็จ
เดี๋ยวเราจะได้ฮู้แล้วครับว่าเจียงแสนที่ไปล้อชิงชนะเลิศแล้วเป็นทีมแรก
ผมตั้งดีใจนะแกตัวใหญ่
คู่ชิงจะเป็นทีมไหนระหว่างบ้านต่อมหนึ่งกับต่อมสองนะฮะ
ต๋อมสองมีใครบ้างไง ตุยอยู่ต๋อมไหน ตุยมันอยู่ต๋อมไหนอ๋อ
บ้านต่อมสองก็สันน้องเงียวนะครับ
ตุยยกไม้ยกมือนะครับ ก็แบบรอ รอบไม่ค่อยขอ พันท้ายนรสิงห์นะครับ แต่ถ้าไป
นี่ทั้งสองทีมครับไป
สปปลาวนะครับ
ประจำตำแหน่ง
ท้ายเรือนั้นจะต้องที่หนึ่งเดียว
จุดปล่อยตัวก่อนนะฮะ
ท้ายเรือ
สำหรับ
ต้องทุ่มเกี่ยวไว้ที่ไหนเลยนะครับ
เทศบาลตำบลแม่ใจก็ไปรอชิงอันดับที่3นะฮะ ทีมตีก้านในกูนี่ก็ไปชิงกับแม่ใจนะฮะ
2 ใน 3 2 ใน 3
เงินรางวัล ที่หนึ่งได้5,000พร้อมถ้วยนะฮะ
ฟัง ครับ
สำหรับ4ทีมนี่ได้ถ้วยแน่นอนครับ แต่รางวัลจะมีอันดับ1 2 3นะ5,000 3,000 2,000ตามลำดับครับผม
รอบรองแล้วนะครับผม2 ใน 3
2 2อยู่ร่องน้ำหนึ่ง นะครับเพื่อไม่ให้สับสนนะครับ
ในเรื่องของคณะกรรมการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับ เรา มีวิดีโอ ในวิดีโอในเรื่องของการ เส้นชัยนะครับ
โอ้เขาจะต้องโชคดีเนาะชาวอำเภอแม่ใจนะครับ ที่แกมันจะออกงาน ยกกองก็ ตั้งแต่ จนยาวไปพุ่นนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในการร่วมมือกัน ในการแข่งขัน กีฬาเรือกาย ในปีนี้นะครับ ปีหน้าเขาจะย้ำดีใจกว่านี้นะครับเพราะจะได้ประสาน อบตของเราทั้งเจ็ดพื้นที่ ในการร่วมไม้ร่วมมือกันจัดการแข่งขัน
ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมประกวดกองเชียร์ แต่ไม่มีการประกวดกองเชียร์ เพื่อให้มีส่วนร่วมของอบตแต่ละอบต แต่เรื่องงบประมาณนั้นจะต้องมีจำกัด
อาจารย์สถิตไปอยู่ทางไหน
มาอยู่ด้านนี้ แต่
อยู่คนละที่กับอาจารย์ กระจายกันอยู่แล้วมัน
นอกจาก เทศบาลตำบลแม่ใจ แล้วนะครับ เป้าหมายที่เขาลงแข่งขัน
สัญลักษณ์ธงสีแดงนี่คือยังบ่พร้อมปล่อยตัวด้วยนะครับ
เรือนั้นลำหนึ่งกำลังจะไหลนะครับออกไปจากฝั่ง
ถ้าธงขาวขึ้นนี่แสดงว่าพร้อมแล้วนะ
ดูแลเรือด้วยครับ
ตอนนี้รอให้นักกีฬาทั้งสอง
นักกีฬาดูแลเรือ
ทีม เข้าประจำตำแหน่งให้พร้อมก่อนนะ
เอาเกียร์ปั้งไว้ดีๆครับตอนนี้ล้มนะครับ
เอาละ
นักกีฬาสองหนึ่ง
เข้า 1-2
เข้าประจำที่ปล่อยตัวแล้ว
ไม่สูเสียกันแน่นอน 2-2นั้นติดฟัง นะครับติดขอบฟัง 2-1ยังอยู่ด้านนอก
สองหนึ่งอยู่นู่นนะที่สองนะครับ ดูตามสายน้ำถ้าพอคนจำได้ ใจแม่กลาง
ลมค่อนข้างแรงขึ้นมานะครับ
นี้นะครับ
สังเกตจากใบไม้เริ่มปลิวนะ
เป็นน้องเล็กซ้ายแต่เข้าถึงกว้านพะเยานี่
ลมพัดนี่มีผลกับการพายเรืออยู่นะ
แล้ว ครับ มือซ้ายแล้ว
นักกีฬาครับ
เรากำลังจะ
ใจ ลมเริ่มมาแล้ว
ถ้าลงมานี่ต้องแก้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ
เนี่ยสังเกตดูปลายชายธงนะ
มีความถนัดพอสมควรในการประคอง
พอเวลาพายเรือต้านลมนี่มีผลกับการแข่งขันอยู่นะ
เข้าเส้นชัย ท้ายกับหัวต้องช่วยกันให้ได้ในการประคองเรือเข้าสู่
จริงๆแล้วถือว่าการแข่งขันรายการนี่เป็น ครั้งแรกนะฮะ ถ้าเขาบันับในการจัดกิจกรรม2ครั้งที่ผ่านมาเป็น ในเรื่องของ การจัดแข่งพายเรือเจ้าบ้านครั้งที่1ของอำเภอแม่ใจ แล้วก็ ต่อมาก็เป็นการแข่งภายใน กลุ่มเทศบาลในอำเภอแม่ใจเพื่อทดสอบเรือนะฮะ และนี่ครั้งที่3ก็ถือว่าเป็นการ แข่งขันแบบโอเพ่นครั้งแรกนะ ของอำเภอแม่ใจครับ ทีมงานในการจัดก็คือเทศบาลตำบลแม่ใจนำโดยผู้พันต๋องนะฮะนายก เทศมนตรีตำบลแม่ใจนะฮะ
อันนี้ข้อตกลงร่วมกันนะครับ ผิดระเบียบ นักกีฬา
เอา 2-1
สองสอง
ว่าไงหายใจโว้ย
แล้วก็ทุกๆเทศบาลก็ได้ให้ความร่วมมือในการส่งนักกีฬาเข้ามาทำการแข่งขันด้วยนะ
สองสองได้ยินไหมครับ
และตอนนี้ครับ คู่แข่งขันรอบรองชนะเลิศ ระหว่างบ้านต่อม1กับบ้านต่อม2หรือสันนองเหนียวกำลังลงทำการแข่งขัน น่าจะเป็นการ รอจังหวะล้มอยู่ตอนนี้สังเกตล้มครับ นี่ฮะ สังเกตชายธง
เป็นแหล่งอาหาร ของจังหวัดพะเยาก็แล้วกัน
ทิศทางลมนะน่าจะพัดมาทางเส้นชัยครับ
ใช้ระยะทาง
เฉียงไปทาง ทิศตะวันออกเล็กน้อย น่าจะเป็นการพายตามลมครับบ่ได้ต้านลมนะ
ไม่ง่าย เอาละ
เอาครับตอนนี้ ธงขาวพร้อมแล้ว
ไม้พายขยับก็ทันที
จุดสตาร์ทพร้อมแล้วครับ ปล่อยตัวแล้วครับ มาแล้วครับ บ้านต่อมหนึ่งกับต่อมสอง ต่อมหนึ่งอยู่ด้านนอกต่อมสองอยู่ด้านในครับ อันนี้คือต่อมหนึ่งครับ จากได้ยินเสียงประกาศตะกี้ต่อมหนึ่ง อยู่ด้านนอกครับเพื่อศักดิ์ศรีครับบ้านต่อมเหมือนกันแต่ ถ้าศักดิ์ศรีครับมันต้องสู้แล้วครับ สันนองเหนียวครับ ต่อมสอง เอาแล้วครับต่อมหนึ่งครับต่อมสอง จังหวะครับ มาแล้วครับ สูสีครับ สูสีครับมาดูมุมนี้ครับ มุมนี้ครับต่อมสองเร่งมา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 ไอ้ก็ ต่อมสองครับโอ้ แซงมานี่ไป ก่อนจะถึงเส้นชัยครับ แซงขึ้นมาจนได้ครับ จากกล้องมุมที่ผมอยู่นี่น่าจะเป็นต่อมสองเข้าก่อนนะฮะ เช็คข้อมูลกัน
ของโหหรือสองทีมหน้าแต่ว่าตัดกันนะ ทีมผู้เข้าที่สองครับ ใช่ครับแจ้งอีกครั้งครับ2-2ได้ที่หนึ่งครับ 2-1ได้ที่สองนะครับ เนี่ยเว้ยจื่อ ก็ยาก
ครับ บ้านต่อมสองหรือสันนองเหนียวนะฮะ ได้ที่หนึ่งครับในรอบนี้เดี๋ยวต้องไปดูรอบหนึ่งครับ มีการสลับลองน้ำถ้าต่อมสองเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งแห่งรอบหนึ่งก็ถือว่าจะได้เข้าไปชิงครับเจียงแสนนะฮะ เดี๋ยวถ้าจะได้เอาไป ดูรอบต่อไปในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ